สวัสดีครับ พบกับผม Toze Channel ตอนนี้ผมอยู่ที่สะพานรักทะเลบางขุนเทียน ใช่ ก็อยู่เขตบางขุนเทียนแน่ๆนะครับผมคงไม่ต้องถามว่าอยู่เขตอะไรนะครับ โอ้โห เป็นใบไม้เลยนะครับ แล้วก็มีอ่าสัญลักษณ์เป็นปลา เป็นโลมาด้วย อ่า ไม่ใช่ปลา มันโลมา โลมา โลมาก็พอแล้ว สนับสนุนโดยสกสารัตน์ม่วงสิริครับ ตระกูลม่วงสิริจัดให้นะครับ ในเขตนี้นะครับผมวิโรบานอวิโรบานอ
หลังหลังรถหลังรถหลัง
อ่า อ่า โอเค
ไม่ยืนฝั่งโน้นแล้วถ่ายมา
สวยครับ เป็นวิวคลองนะครับ โอ้โห สวยๆ นี่ สวยไหมครับ โอ้โห บอกแล้ว วิวแบบไกล ยิงระยะไกลเลยทีเดียว
ถ่ายมา
ใช่ คนค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งไปทางทางเมียนมา
นู่นก็สวยนู่น
สวยครับ สวย
อืมจะไปยืนฝั่งโน้นแล้วถ่ายม้าติดโน้นอ่ะ
อ่ะ
ยืนฝั่งโน้นแล้วถ่ายม้าปิดซอยเนี้ย
อ่ะ ติดแล้วนี่ครับ
ไม่ซอยเนี้ย
แต่รถเยอะ รถเยอะ รถเยอะ ใช่ใช่ สังเกตว่าวันนี้คนจะเยอะมากๆใช่
เออ
ใช่
อ้าว
เห็นไหมคนเยอะเห็นไหม
ซอยเนี้ยซอยเนี้ยเออ
อ่าโอเค
ฮะ
โหคนเยอะมากจริงๆครับ บอกเลย
ไหนล่ะมันไปทะลุไหนเนี่ย
ทะลุไปด้านในเป็นเส้นทางสื่อสารธรรมชาติ โห แล้วบ้านนี้สวย อยู่ตรงช่วงนี้พอดีเลยนะครับผม เอาไงดี เอามุมไหนดี เอามุมนี้เหรอ กระท่อมนี้เหรอ นี่ก็สวย อันนี้ก็สวย ใช่ สวย มุมที่กว้างไกล แต่บอกได้เลยว่าต้องค่อยๆเลือกเฟรมดีๆ เพราะว่าคนผ่านเยอะมาก <chuckles> ผ่านมามุมนี้เยอะมากๆ มีทั้งมอเตอร์ไซค์แล้วก็มีทั้งจักรยาน นะครับผม ใช่ มุมนี้ก็สวย ใช่ครับ อื้อฮือ เป็นไงครับ อยากมาแล้วล่ะสิ อยากมาแล้วล่ะสิ ไม่ยากครับ อยู่ตรง อ่า ถนนเลียบคลองพิทยาลงกรณ์นะ อยู่ตรงสามแยกบางขุนเทียนชายทะเล หรือเทียนทะเลนั่นเองนะครับผม เห็นไหมครับ คนเยอะมากๆ นะ โอเค คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับ คนเยอะมาก ใช่ เหมือนประเทศเพื่อนบ้านเราจะมาเที่ยวเยอะกว่านะครับผม โอเคนะครับ ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ